สวัสดีครับนำทุกคนเข้าสู่ชวินยอง Channel นะครับ สุมาเตอร์เนอร์จะดีจะแดนครับชวินขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยเนอร์สวาหากินนะครับ พอดีมี เอฟ ซี เป็นไข่หันไม้ของชวินมาส่องจักรจันทร์ยามค่ำคืนนะครับเนาะ สาธุนะครับขออนุญาตเนอร์ นี่นะครับ ไม้ของชวิน ดีชวินไปส่องจักรจันทร์ยามค่ำคืนนะครับ มันเป็นต้นไม้ใหญ่เนาะ บ้านชวินเขาห้องต้นไม้ช้ำช้านะครับ เสียงจักรจันทร์ห้องดังขนาดท่านผู้ชม อันนี้เป็นป่า ป่าเก้าเดือเก้าซ้ำช้าเก่านะครับ เดี๋ยวชวินจะขึ้นเข้าไปดูนะครับ นี่นะครับที่ชวินจี้ขับนี่เนาะชวินจะสองเลาะตั้มนี้นะครับ รอไปประมาณสัก ห้าสิบเมตรร้อยเมตรนะครับ เข้าไปในป่าลึกก่อบ่ได้นะครับ เพราะว่าชวินกลัวเนาะอาจจะมีงูเงี้ยวเขียวคอหรือสัตว์มีพิษอื่นๆใดนะครับ โดยชวินมาเลยนะครับเธอถึงหันพามเนาะชวินเวลาถ่ายกลางคืนนี่มันบอกหันไม้นะครับ นี่ครับชวินก็จะบุญเข้าไปนะครับ เข้าไปตั้มป่าเลยนะครับ เดี๋ยวชวินจะเข้าไปดูนะครับ นี่เนาะชวินก็มุดเข้าไปในป่าเลยนะครับ ภาพอาจจะสั่นหน่อยเนอะกล่องชวินไม่ได้กันสั่นนะครับ นี่นะครับชวินก็เก็บเอาตาม ตามพุ่มไม้เตี้ยๆนะครับ ที่มันขึ้นมาลอกคาบนะเนาะ นี่นะครับ อันนี้เป็นเก้าเดือเนาะ เก้าใหญ่เลยนะครับ เข้าไปก็ประมาณสัก สามสิบเมตรประมาณนั้นนะครับ เดินเลาะเข้าไปเนาะ เนี่ยครับ ตามป่านะครับ มันจะมันจะขึ้นมาตามนี้เนาะแล้วก็มาลอกคาบตามใบไม้ใบตอกเนี่ยครับ อันนี้เป็นก้อนไม้ใหญ่เลยท่านผู้ชม บนนี่น่าจะประมาณสัก หลายปั้นโตครับที่มันห้องเนาะ โตที่ชวินว่าได้เก็บตอนยามค่ำคืนที่มันออกมายามดึกนะครับ ชวินก็จะเก็บอยู่ประมาณสักสองชั่วโมงเนาะตั้งแต่ทุ่มเกิ่งถึงสามทุ่มเกิ่งนะครับ ตัวที่อยู่ในป่าลึกมันก็จะเริ่มเติบโตเป็นตัวแก่แม่พันธุ์แพร่พันธุ์ปีต่อไปนะครับ ชวินว่าได้เก็บจนหมดจนเสี่ยงเนาะ บางทีบางท่าน เอฟ ซี อาจจะไม่เข้าใจนะครับว่านี่คือต้องเก็บมันหมดเนาะชวินก็ ก็พูดอยู่นะครับ ว่าการทำมาหากินเนาะ เป็นจังฮือนะครับ ก็เหลือไว้คือมันสืบสายพันธุ์ต่อไปนะครับ ปีหน้าปีต่อต่อไปก็ จะได้มาเก็บ มาเก็บต่อนะครับ มีคลิปดีๆท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะ แบบนี้นะครับชวินก็จะมุดตามปลายไปนะครับ มุดตามก็ไม่กระตอกไปเนาะ นี่นะครับ ไม้ของชวินเนาะแบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมา ลอกคาบตามหมุดต้นไม้เนี่ยครับ อันที่ไหนที่อุกอุกเข้าไปชวินก็บ่สามารถเข้าไปได้นะครับ ก็ก็จะตึกมาเอียเนาะ บ่สามารถที่จะบุญเข้าไปได้นะครับ นี่นะครับ ตัวที่อยู่ในในซูดในป่าในโคอีกก็ มันก็ขึ้นเป็นปีกต่อไปนะครับ มันก็จะห้องแบบนี้นะครับเนาะ ดังขนาดท่านผู้ชม นี่นะครับชวินกับบุฮู้จักว่าเก้านี้เป็นเก้าอย่างนะครับเนาะ ดังขนาด ซูมได้กว่าหา บ่สามารถทันโตได้เนาะ ภาพจะแตกก็หาท่านผู้ชม นี่นะครับ มันก็จะเกาะตามกิ่งไม้เนาะ เหมือนฝนตกเลยท่านผู้ชม เพราะว่าเป็นเป็นฉี่มันนะครับ ชวินจะพยายามชวินจะบอกเงยหน้าขึ้นเนาะเพราะว่ามันเป็นฉี่มันนะครับ เข้าตาอาจจะแสบได้ท่านผู้ชม ก็จะอาจจะนะครับถึงขั้นแสบเลยนะครับ เสียงดังขนาดท่านผู้ชม นี่นะครับ ไม้ของชวินเนาะท่านผู้ชมได้หันภาพนะครับ กลางค่ำกลางคืนนี้อาจจะบ่เห็นภาพเนาะ เสียงระงมเลยนะครับ เอาเป็นว่าหูจักไม้ของชวินนะครับเนาะเป็นการหาอยู่หากินนะครับท่านผู้ชม ชวินก็ขอฝากคลิปคลิปนี้ไปด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ที่สำคัญกดติดตามเนาะเพิ่มกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนอะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ พอดี มีฝนตกมาบ้างประปรายนะครับ จะได้แล้วก็ขอบคุณนักๆนะครับ ที่รับชมมาถึงตอนนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับชวินยองครับผม